สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับและคลิปนี้ผมจะมาเล่น Raz Step Ninja อ่าคือมันมีสเต็ปบราซิล สเต็ปมวยไทยนะครับ แล้วก็สเต็ปนินจานะครับ โอ้โห บอกเลยว่าถ้าใครเล่นมวยมาแบบ จนช่ำชองเนี่ยต้องรู้จักสเต็ปนินจานะเท้าไวนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อยนะครับ ก็คือรองเท้าเนี่ยจะไม่ใช่รองเท้าวิ่งเร็วนั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็นรองเท้าเจาะเวท เพราะฉะนั้นก็ เราก็มีแนวทางในการเล่นสเต็ปนินจาแบบของเรานะครับ เดี๋ยวเข้าไปรับชมคลิปกันดีกว่านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เจอกันครับ ยี่สิบสี่ Pay รับเติมเกมออนไลน์อัตโนมัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และนี่โปรสำหรับชาว rov โคตรคุ้มถูกมากๆ แนะนำกันไปเติมเยอะๆเลยนะครับ ยี่สิบสี่ Pay เท่านั้น และใครกำลังมองหา rov คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ skin rare มากมาย การันตีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน ผมแนะนำเพจแอดมินต้น TeeP7 ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ อืม ตานี้แบบมีไฮยาเตะ ลิเลียน่า คีล่ายีน่าโอ้โห แม่งเงย ในห้องร้อยดาวบวกๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกดห้ามาแล้วก็มีห้อยร้อยดาวมา ก็นะ ถ้ากดห้าเราก็จะไปชนร้อยดาวใช่ไหมล่ะ แต่ก็ชิวๆครับ นะเรียกว่าประสบการณ์แล้วก็โชคโชนอะเราผ่านทั้งห้องกอห้องนักแข่งมาหมดละ ในซีซั่นก่อนหน้านี้นะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเข้ามารับชมคลิปเลยแล้วกันนะครับ มาครับฟรู <coughs> สเต็ปนินจงนินจา ใช้ได้ดิ กับฮีโร่ที่มี movement สูงก็สามารถใช้ได้นะ ไอ้สเต็ปนินจา เออแต่แค่แบบถ้าเราไม่ชัวร์เราก็ไปเล่นไอ้นี่นะ ไปเล่นเป็นเซตรองเท้าวิ่งเร็วครับ สเต็ปนินจาเราเท้าไวเท้าไฟ ยิกยิกอ่ะ ผมบอกเลยว่ามีหลอนอะทีมตรงข้ามอะ คือเล่นได้ยัน rank แบบ Supreme ก็เล่นได้นะนี่ก็ Supreme ค่อน ไปทางร้อยดาวนะ เพราะว่าในทีมผมก็ rank น้อยสุด ที่เหลือก็แปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยนะ มาดูกันดีกว่าในห้องหนึ่งร้อยดาวจะเป็นไงไอ้ตัวนี้โดน first blood นะ อ่ะเดิน เดินไม่ถอย อันนี้โดน first blood นิ่งไว้รอ flick โอเค หาสี่ต่อย อันนี้คือเราจะเอาคุ้มนะครับ เพราะว่าเราจะเดินจี้ตูดไปเลย คือถ้าเขาไม่ยอม flick เนี่ย เราเดินจี้ตูดไปก่อนนะครับ ถ้ามันไม่ได้อยู่ในระยะที่เขาจะรอดอะนะ เหมือนช็อตตะกี้ครับ เราก็เดินจี้ตูดไปเลยนะครับ แต่ถ้าเขา flick ไปปุ๊บก็เรียบร้อยนะ เสียทั้ง flick เสียทั้ง kill นะ อันนี้เป็นการเดินเติมเลน off ที่คุ้มที่สุดแล้วนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ แนะนำให้ทำแบบนี้นะ แต่ถ้า ไม่อยากซื้อ flick ก็ได้นะแล้วแต่เรานะถ้าเราอยากชัวร์ๆเอา Q ไว้ก่อนแล้วก็เดินเร็ว กับเคลียร์แล้วก็เดินบน มันจะเป็น timing แบบนี้นะ น่าจะ ลงแบล first ล่างอะ ถ้าได้ first ล่างปุ๊บกลับมาเคลียร์กลางพอดีครับแล้วก็เดินเติมบนเลนบนนะครับเล่นบนเสร็จนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ลงไปรับ creep กลาง โอ้โห ไม่ใช่ละ เฮ้ยเพื่อนเรานัวต่อหรอเรียบร้อยคีล่าไม่ใช่คาเฟนี่ แบบนี้หวานกรุบ นะครับไปเคลียร์เลนก่อนนะครับ เดินอ้อมหน่อยนะคือเราจะพยายามไม่เปิดตัวตนนะครับ ยกเว้นตอนเคลียร์ creep นะ เราจะทำให้เขาหลอนก่อนในช่วงต้นนะครับช่วงกลางเกมจะคือช่วงของเราละช่วงมี item ที่ดักได้แล้วก็สามารถเอ้ยเอ้า ผมจะไปยกเลิก skill โอ้โห ไปต่อยปี เดี๋ยวเขางงหมด คนอยู่อีกทางต่อยอีกทางทำไม กลับไปเคลียร์เลนนะ ตอนนี้คือ timing ของลิเลียนาเนี่ยจะช้ากว่าเราหน่อยหนึ่งละ เราจะได้มาเติมก่อนนะ อันนี้เรายังยังไม่ต้องโผล่นะครับ ดู timing เพื่อนเอาได้นะคือถ้าเพื่อนจะเล่นเราก็ค่อยโผล่นะถ้าเพื่อนแบบโยกโยกยึกยึกกันไม่ต้องนะไม่จำเป็น เดินเลาะ เน้นเดินไต่ขอบนะครับ ตอนเคลียร์ creep เนี่ยเราจะรีบเคลียร์ให้เร็วที่สุดนะ ไต่ขอบต่อ ดู map เห็นลิเลียน่าแวบๆใช้เลนบนอ่ะแล้วก็ระวังนะครับ อืม ลิเลียน่ากลับไปเคลียร์กลางนะโฟกัสพยายามโฟกัสไอ้เลนเราอะ ไอ้ตัวชนเลนเราอะอย่างตอนนี้มันเป็นลิเลียน่านะมัน movement ค่อนข้างสูงนะคือมันจะกลับมาเคลียร์ creep ค่อนข้างเร็วกว่าพวก mage ขาตาย อ่ะ อย่างพวกเออมันก็ไม่ใช่ทุกตัวหรอกอย่างวีล่ามันก็วิ่งเร็วใช่ไหมเออก็ อาจจะใกล้เคียงกัน กับ mage ขาตายบางตัว แต่ก็ถือว่าเร็วลิเลียน่า ฟึบเข้าพุ่มไปเนียน เนียนก่อน เนียนนินจานิ่งไว้ โดน เป็นไง <laughs> ขอแค่นิ่งๆไว้ครับ คือบางคนอาจจะไม่อยู่ตรงนี้นะบางคนอาจจะเดินถอยไปละเพราะไม่น่าเล่น เฮ้ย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  เฮ้ยผมกด skill ช้าจังวะ skill มันออกช้า ไต่ขอบดูคีล่านะอ่าคีล่าไปนู่นไอ้ไอ้เนี่ยคีล่าตายยังไงก็ตายนะ ทางไหนทางนี้ เรียบร้อย หวานกรุบ ผมบอกเลยว่าถ้าจะเล่นสเต็ปนินจาเนี่ย อาจจะต้องแบบนิ่งหน่อยนะ แล้วก็เป็นสายมุดนะครับสายเลาะ เน้น passive ข้ามกำแพงแบบช่ำๆแบบเหลี่ยท่อ นินจงนินจา อ่าได้ Boomstick มาละยิ่งได้ Boomstick แล้วก็อ่าดาเรมนะครับแล้วก็เซตที่ผมจะเล่นเนี่ยจะเป็นเซตของ อ่าสามอภินิหารนะครับก็เป็น Boomstick แล้วก็ดาเรมมงกุฎแล้วก็สมุดเวทผมจะขึ้นสามชิ้นนี้ก่อนใน patch ปัจจุบัน โอเชตทันแบบเพื่อนทันปะ อุ้ยชิบหายละ ผมจะขึ้นสาม item จตุรเทพของการ burst ก่อนนะ เคลียร์เสร็จเนียนฟึบ ไอ้นั่นงงละเอ้ยไอ้มวยมันจะเดินไปไหนวะทำไมมันเดินเข้าป้อมวะ มันจะไปหรือซ้ายหรือขวา ชัว นินจาไอ้นี่โอ้ไอ้นี่เดฟ เริ่มหลอนไม่ไว้ใจพุ่มไงเสียป้อมล่างไปละ กลับมารีบเคลียร์ครับพยายามอย่าเปิดพุ่มว่าเราไปดักตรง buff ฟ้าก่อนหน้านี้พยายามอย่าเปิดพุ่มนะ พยายามกลับมาแบบเนียนๆเพื่อให้ไม่อยู่เลนเดิมให้คิดว่าเราอ่ะไม่ใช่สายดัก เนี่ยเราจะเดินไปดักต่ออ่าไอ้นี่แม่งอยู่อีกไม่เป็นไรเก็บไปสน มันไม่คิดหรอกครับ เพื่อนเรามาละ นิ่งไปก่อนนะครับนิ่งไปก่อน เดินขยับหน่อยเดี๋ยวมีหน้ามันดึงเช็คเดี๋ยวโดน นิ่งไว้นิ่งไว้โอ้โหนิ่งตั้งนานนั่งเปิด map <laughs> นินจาแพ้เปิด map นะ นี่นี่เดินเข้าแหละเดินโยกออกหน่อยแล้วก็เข้านะโยกออกแหละช็อตตะกี้คือเราโยกหลอกออก อ่าใน map เขาก็จะเห็นว่าเราโยกออกอ่าเป็นไง โดนเลย เห็นไหมครับคือถ้าเราไปโผล่ map เนี่ย คือเราจะโฟกใน map ตะกี้เนี่ยเราจะโฟกัสของลิเลียนานะครับเราจะไม่โฟกัสยีน่าหรือว่าสองตัวบนเราจะโฟกัสของลิเลียนาเพราะว่าเราเดินไปปุ๊บเนี่ยลิเลียนามันโผล่พอดีซึ่งเราก็จะโผล่ เพื่อนร่วมทีมของทีมตรงข้ามก็จะเห็นเราเราก็ทำท่าเดินโยกหลบครับ แล้วเราก็กลับที่เดิมนะ ล็อกขอบ สเต็ปนินจา หลอกแยกล่าง แบบสับสนมึนงงและวุ่นวาย เฮ้ย โทษทีครับพอดีดูพี่เจเยอะไปหน่อย Dead by Daylight เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้โหดีนะมีล้างเกือบแล้วกู เกือบใจวายยกทีม เกือบเหลือจะชื่อ แต่ว่าเล่นแบบนี้มันอาจจะได้ เอ็ม วี พี ยากนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ทำ damage เยอะพอสมควรแต่ก็ไม่แน่นะเรื่อง damage อาจจะได้ทำเยอะอยู่ แต่ว่าเรื่องเกม fight เนี่ยอย่าพูดถึงนะ โอ้โหไกลเกินว่ะ กลับแนะนำให้กลับแบบข้ามคือหลัง buff ฟ้านะจะไม่โผล่ map แล้วก็จะกลับแบบเนียน
I could have been a middleweight champion if I didn't choose football.
เฮ้ย เฮ้ย โอเคช่างมันเถอะ ตายมั่งก็ได้ อืม จังหวะแบบเนี้ย แบบเล่นแบบ ฝ่ายมดอะสตึงสเต็ปนินจงนินจาเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วจะได้ใช้ในช่วงกลางเกมนะครับสเต็ปนี้ กลางเกมแบบ ส่วนใหญ่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ late game ไปเนี่ยเราจะไม่ค่อยเล่นแต่ว่าจะเล่นช่วงแบบคุม dark สิบห้าเออจะเป็นช่วงนั้นอีกรอบ ช่วงกลางเกมเนี่ยจะเล่นไม่ค่อยได้เพราะว่าไม่มี damage นะ อันนี้ตัดออกไปเลยช่วงต้นเกมอะ แต่ว่าช่วงต้นเกมเราจะทำเกมในรูปแบบที่ทำให้ทีมตรงข้ามมันหลอน โผล่ไปโผล่มาโผล่แบบน้อยบ้างนะอยู่ๆก็โผล่นู่นโผล่นี่อะไรเงี้ย จะพยายามทำให้ mage ทีมตรงข้ามนะต้องบอกว่า mage ทีมตรงข้ามนะ ไม่ใช่ทีมตรงข้ามทั้งหมด จะทำให้ mage ทีมตรงข้ามมันดู วกวกวนๆกังวลกังวลหน่อย นะแบบเอ้ยไอ้มวยมันไปโผล่นู่นนะอะไรเงี้ย หรือมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่หลอกได้นะก็อย่างเช่นเราดู map ก็ถ้า mage มันโผล่บนเนี่ยเราก็ไปโผล่ล่าง หรือว่าถ้าเราไปชนเลนกันพอดีเนี่ยเราก็ไม่ต้องโผล่ หรือถ้าไม่โผล่มันอาจจะจนนะอาจจะจำเป็นต้องโผล่ก็ได้นะแบบนั้นผมก็ไม่เคยว่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็ ไปโผล่นู่นโผล่นี่บ้างนะ โดนโดนสเต็ปนินจาอันนี้ไม่รอด เฮ้ยมันถึกยาวะ โอ้คาเฟ่มาขีดปึ้งเดียวได้เลย บอกเลยเห็นปะโยกไปโยกมาเนี่ยจากที่ mage ตัวเดียวมันหลอนเนี่ยมันจะเริ่มหลอนทั้งทีมเลย อ่า flicker ลิเลียนา flick ทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขานัวอยู่นู่น นัวอะไรกัน เก็บ passive ก่อนค่อยเล่นเสมอ เขาถึงจะเรียกว่าเป็นผู้เล่นมวยที่ ช่ำชอง ใครคิดปะ พูดไปงั้นแหละนะ อย่าไปเชื่อเยอะ แต่ก็จริงๆก็ถ้าเก็บ passive ไปแล้วก็ค่อยเข้าเล่นเนี่ยก็จะดีที่สุดแล้วนะ เป็นการเล่นที่ดีที่สุดนะครับถ้าไม่มี passive มวยจะอ่อนลงนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สตรงสเต็ปนินจานะก็ไปปรับเปลี่ยนให้เข้ากับตัวเองเล่นนะครับ ถ้าแบบกลางเกมไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย ก็เขาเรียกว่าสไตล์นินจา เล่นลองเล่นดูนะ แต่คะแนนแม่งให้โคตรน้อยอะเล่นแบบเนี้ย แต่ไม่เป็นไรนะก็มี Impact อะทำให้ mage ทีมตรงข้ามเดินเกมช้าแล้วก็หลอนๆพุ่มนะ คือมีผลเยอะ
今日にあらず。
โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันเกมหน้านะครับ เกมนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ จุโบะโอ้ย damage อันดับหนึ่งอยู่นะ ทำเป็นเล่น